สวัสดีครับ และนี่คือ PlayAround เล่นไปเรื่อยครับ อยู่กับ Football Manager สองพันยี่สิบสี่ ครับ อี พี ที่ สามสิบสอง ฮะ อ่า เราแพ้มา สอง นัดติดครับ แพ้ทั้งกรูเชสเตอร์และ Scunthorpe ฮะ และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ฮะ สองพันยี่สิบสี่ ฮะ หนึ่ง หนึ่ง มกราเลยฮะ เราวนกลับมาเจอกับ Scunthorpe อีกรอบฮะ เราจะแก้แค้นหรือโดนย้ำแค้นฮะ มาว่ากันเลยฮะ ก็อันดับแรกฮะ แผนยังคงเดิมครับ อืม แต่ โอ้ผู้รักษาประตูฮะ น่าจะต้องเข็นลงแล้วฮะ ซันลุกเลบานฮะ อันเลนมันก็เซฟนะ ฮาริอันเลนอะแต่ว่ามันมีจังหวะเหวออะเออ มันเหวอจนทีมเสียประโยชน์ฮะ อ่า ทอมอันลันต้องมาฮะ มีซัมโบให้ไปเป็นสำรองไป เล็กกี้ครับ เทอร์เนอร์ สมิธ เบนไอกิสันฮะ อืม เฮ้ย ทำไมอยู่ตรงนี้มันเขียววะ อ่า อยู่ตรงนี้แล้วเขียวเลย แต่ขึ้นไปแล้วเหลือง แต่เบนไอกิสันมันต้องอยู่ข้างบนไง อ่า เอ็กลี่กาย่าครับ วัตสัน วัตสันแทนแครอลฮะ เอาครับ ไปกันนะฮะ นัดนี้ส่งตัวจริงครับ นัดที่แล้วตัวสำรองเยอะ แพ้มา สองหนึ่ง ฮะ นัดนี้เอาตัวจริงเลยฮะ อ่า เราต้องการแก้แค้นครับ เอาฮะ ทุกคนมีไฟฮะ กระตุ้นกันหน่อยฮะ อยากแก้แค้นต้องได้แก้แค้นครับ เอาโอ้ นัดนี้รอเราต้องประกบติดฮะ เห็นพิษส่งเขาแล้ว เก็บฟิต อืม ชาน นัดนี้ไม่มีโอเกิลฮะ โอเกิลที่ โอเกิลที่นัดที่แล้ว เอ้ย ไม่มีโอเกิลเพิ่ม แซกกี้ฮะ ที่เติมเก่งๆ เติมดีๆฮะ อืม เนี่ย เราเล่นเขาตรงนี้เลย โอเค เราเปลี่ยนมาเพจตัวสูงบ้างฮะ เอาฮะ แล้ว นี่ฮะแซกกี้กับแดนนี่ไวท์ฮอลล์ฮะ ตัวแสบจากนัดที่แล้วฮะ ยังไม่ได้ลงครับ แฟรี่เซลติกครับห้านัดหลังสุดแพ้ไปสามครับ ชนะแค่นัดเดียวฮะ เจอกับ Scunthorpe ฮะ โอ้ ชนะสามครับ และยังไม่แพ้ใครฮะ เกมนัดที่ยี่สิบหกของทั้งคู่ครับ อันดับห้ากับสิบเอ็ดฮะ เจ้าบ้านครับอยู่ในชุด เขียวขาวครับ ส่วน Scunthorpe เป็นเลือดหมูฟ้าฮะ เอาครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นครับ เลเวอเรจจ่ายมาก็ติดรอแล้วฮะ บอยส์ แล้ว ลูกเตะมุมแรกครับ จอร์จสมิธ เปิดเข้าไปแล้วอันเลนได้สะบัด แล้วก็ลูกนี้คริสแอตกินสันครับ ยิงขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะ โอ้ จอร์จสมิธครับ เปิดมาแล้ว อัลลันได้สะบัดที่ เสาแรกแล้วเหมือน หมายเลขสิบสองฝั่งเขาฮะสกัดมาแล้วชนคริสแอตกินสันเข้าฮะ เอาฮะ ขึ้นนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่สองครับ โอเกิลให้มาที่บิสติน บอยส์ไปที่ริชาร์ดแล้วรอรอนี่โดนลิกกี้แย่ไว้ได้ฮะเทอร์เนอร์ไปที่กาย่ากาย่ามาเทอร์เนอร์ฮะ เทอร์เนอร์คิดแอตกินสันยกไป กาย่าแตะอืแตะยาวครับชานตัดไว้ได้ฮะ บิสตินให้เขานั่นคลูนาอะไรวะชื่ออ่านไม่ทัน เบนแอตกินสันตัดบอลได้มาให้โนโนจ่ายที่เลเวอเรตเลเวอเรต เลเวอเรตจิ้มมากาย่ากาย่าลูกนี้คริสแอตกินสันหลุดแล้วยิงติดเซฟครับ โอ้ขึ้นมาแผงนี้สวยงามมากฮะ แล้วเป็นคริสแอตกินสันเปิดเตะมุมเองครับคริสแอตกินสันเปิดไปติดฮะ อือหือขึ้นมาช็อตเมื่อกี้สวยนะฮะ โอ้โห เอาฮะบิสติน ยิงลูกนี้โอ้โดนซ้ำกิฟฟิต โอ้ ไม่ได้กลายเป็นโดนนะเข้าสูตรเลยฮะ นี่ฮะบริสติน ยิงไปชนคานแล้วตกมาที่กิฟฟิตพอดีอะ นาทีที่สิบสามฮะ โอ้โห เริ่มต้นกันใหม่ครับ เลเวอเรต เลเวอเรตจ่ายไปที่เลกกี้ เลกกี้ให้เทอร์เนอร์ มาที่คิดแอตกินสัน แอตกินสันจ่ายมากาย่าฮะ กาย่ากลับมาอัลเลน ให้คิดแอตกินสันเล่นอยู่กับเลกกี้ฮะ เลเวอเรตออกไปที่เทอร์เนอร์ฮะแล้วเทอร์เนอร์เทอร์เนอร์เปิดเลยฮะแบลได้โมงสองหนึ่งครับ ยอดเยี่ยมฮะลูกนี้ เนี่ยฮะเลเวอเรตเห็นช่องแล้วจ่ายฮะ แล้วเทอร์เนอร์ขึ้นไปเกือบสุดเส้นเลยฮะแล้วเปิดเข้ามาแล้ว มีแมสลี่แบร์อยู่ตรงนั้นฮะ โมงผ่านฟิซิมองไปได้ฮะ โอ้แล้วนี่ฮะโอกาสห้าครั้ง นัดนี้ฮะยิงเข้ากรอบกันหมดเลยฮะ เจ็ดครั้งเข้ากรอบทั้งหมดฮะ โอ้ เอาฮะ ถ้าชนะนัดนี้ครูนั้นฮะเปิดมาบ้างฮะแล้วเทอร์เนอร์ตัดไว้ได้แล้วแบลเก็บบอลได้แบลแบลแบลตอกส้นมาให้กาย่า ขึงกันฮะ เทอร์เนอร์อุ๊ลูกนี้บอยส์ตัดได้แต่ไปขึ้นไม่ได้ฮะต้องย้อนหลัง บัตเตอร์ฟิลให้บอยส์บอยส์จ่ายมาครูนันกริฟฟิตกริฟฟิตอีกแล้วแล้วนี่ครับ ยิงออกครั้งแรกของเกมฮะ หมายถึงยิงไม่ตรงกรอบครั้งแรกของเกมฮะ โอ้โห โอ้เนี่ยฮะแอลฟี่บิสตินได้รับบาดเจ็บไปตอนนาทีที่สามสิบครับเขาเลยส่ง น่าจะเป็นบัตเตอร์ฟิลด์ลงมาแทนครับ เพราะครูนันเหมือนอยู่ตั้งแต่แรกครับ เอาฮะ เอาครับจบครึ่งแรกครับเรานำอยู่ สองต่อหนึ่งฮะ โอเค ทำได้ดีมากแล้วก็ทำต่อไปฮะ ไปลุยกันด้วยแผนเดิมเลยฮะ ทุกคนมีแรงแรงใจฮะ แต่ สองหนึ่ง ก็ ยังไว้ใจไม่ได้ฮะ แล้ว เสร็จพีคแล้วแล้วยิง อือหือตะข่ายไหวให้โชคดีครับเข้าข้างตะข่ายฮะ ใจหายหมดเลยฮะ แล้วนี่โอเกิลทุ่มมา โอเกิลเปิดไปแล้ว เลกกี้ฮะหม่งมากาย่า กาย่ากลับไปที่คริสเอกินสัน จ่ายมาเลเวอเรตเลเวอเรตจ่ายไปที่แบร์ เอกินสันทำชิ่งมาแบร์แบร์จ่ายต่อเลเวอเรต เลเวอเรตออกไปเทรนเนอร์อีกแล้วแล้วมาลูกนี้โนโนยิงติดสองชิ่งนะฮะเมื่อกี้ แล้วติดขากองหลังแล้วก็ติดเซฟฟิซิมงฮะ แล้ว set piece อีกแล้วสมิธเปิดไปลูกนี้โดนเคลียร์ออกมา ถือว่าเล่นกันได้ดีครับด้านนี้ แล้วเทอร์เนอร์เปิดลูกนี้ โรเบิร์ต โรเบิร์ต โอ้คล้องมาทีนึงหมุนมาริชาร์ดเปิด เอาฮะ ปรับแท็กติกกันนิดหน่อยฮะ ส่งดาเลนสเปนสันลงไปไล่บอลในแดนหน้าครับ โอเค แล้วก็ ในส่วนของ จอร์จสมิธ เอา เอามิซัมโบไปเล่นฮะ แล้ว มิซัมโบวิ่งเท่าไหร่นะ มิซัมโบ speed โอเคสิบ pace เก้า อันเลนไออารัน แปดแปดโอเค อ่า โอเค นี่ฮะ อยากเล่นก็ได้เล่นฮะแต่ว่า ก็ต้อง <laughs> เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดเท่าไหร่ครับสำหรับมิซัมโบโอ้เลเวลเลตเจ็บนะเนี่ย แล้วเตะอืม โอ้แซมเลเวลเลตฮะ playmaker ของเราฮะ ฟรีคิกลูกนี้ครับโอ้ยิงยัดเข้าไปเลยฮะนี่ฮะ แต่ แต่เขาเจ็บฮะ โอ้วัตสันต้องลงแล้วฮะ ซึ่งวัตสันเราก็เห็นในนัดที่แล้วครับฟรีคิกเยอะแยะครับยิง <laughs> ข้ามคานบ้าง <laughs> อะไรบ้าง โอ้แต่ต้องรักษาตัวเพราะว่าแซมเลเวลเลตมีคนเดียวฮะ หมายถึง playmaker มีคนเดียวครับผู้ผิด แล้วรอมาลูกนี้ อิงกาย่าไปผลักเขาฮะ โอ้ ต้องเอาเลเวลเน็ตออกเลยฮะ แล้วบัตเตอร์ฟิลเปิดลูกนี้ คิดเองสันดักได้บอลกลับมาที่โรเบิร์ต โรเบิร์ตจ่ายมาบัตเตอร์ฟิลยิงโอ้ติดเซฟเลบานฮะ บัตเตอร์ฟิล เปิดเข้ามา โหม่งทิ้งครับ โอ้ ครูนันให้มาที่โรเบิร์ตฮะ มากันแล้วฮะ โรเบิร์ตจ่ายมา บอลอยู่ที่โอเกิล ไปที่โคกัน ริชาร์ดจะโอ้โรเบิร์ตลูกนี้หลุดหลุดแบบนี้ยิงติดเซฟเลบานเทอร์เนอร์เก็บได้ ค่อยๆจ่ายออกไปฮะไม่เคลียร์โฉงชางครับ โอ้โห โอ้จากโอกาสฮะแปดต่อเจ็ดครั้งเนี่ยฮะ ไม่ใช่ว่าเขาสู้ไม่ได้ฮะเขาแค่ ไม่แม่นเท่าเราครับวันนี้ เออ เออ โอ้จุดโทษฮะ จุดโทษครับแล้วไวท์ฮอลยิงอื้อหือเด็ดเด็ดขาดมากฮะลูกนี้ แดนนี่ไวท์ฮอลฮะ โอ้ นี่ต่อให้เลบันพุ่งไปก็ ล้มตัวไปถูกทางครับแต่พุ่งไม่ทันครับไม่ทันจริงๆฮะ อืม ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ Scunthorpe แล้วนี่ครับฟิซิมง เปิดยาวเลยฮะอลันมงได้ ครูนันให้โอเกิล โอเกิลจ่ายมาลูกนี้ ดักได้ครับอุ้มแล้ว กักกันเองติดกันเองแล้วกริฟฟินหลุดอือ โอเคฮะ เราต้องเล่นรัดกุมขึ้นแล้วฮะ อ่า อีกไม่ต้องบุกครับ นี่ฮะ อยู่ให้กว้างขึ้นครับแล้วก็ ถ่วงเวลาเล็กน้อยห้านาที อือ โอ้โหนี่เขากลับมาขึงแล้วครับ เหมือนภาพซ้ำเหมือนเหมือนนัดที่แล้วครับเขาจะขึงครับ เขาตั้งตัวได้แล้วเขาขึงครับ นี่ฮะแต่เรา เราเล่นระมัดระวังขึ้นฮะแบลให้ไอกินสันมิซัมโบอารันอารันวางลูกนี้ ถึงที่ซิมงฮะ ฟิซิมงเปิดกลับมา คิดอลันคิดเอ็กซันให้อลันมิซัมโบ นี่ฮะเคาะกันสั้นๆแล้วอืมพลาดลูกนี้ พลาดพลาดลูกนี้เสียหายแค่ไหนโอ้เทอร์เนอร์มาช่วยไม่ได้บุตรครับกาย่ากาย่าไปแล้ว กาย่าไปแล้ว กาย่าไปเองไปเองจนจนสุดเส้นแล้วแล้วจ่ายกลับมานี่ฮะคริสแอตกินสันโอ้ โอ้ zero to hero ฮะเมื่อกี้ทำเสียบอลฮะ นี่ขึ้นมาเอาประตูย้ำชัยเลยฮะนี่ครับ กายะนี่เห็นเทอร์เนอร์ฮะแต่ว่าไม่ให้ฮะไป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 จนจะสุดแล้ว ค่อยตัดกลับมาแล้วนี่ฮะคริสเอ็งสันวางเท้าแปรเน้นๆเลยฮะ สี่ประตูต่อสองครับ อืมหืม เอาฮะเกมยังไม่จบครับ Scunthorpe ได้ลูกเตะมุมเปิดมาเลยเมื่อกี้ติดอะไรไม่รู้แต่เคลียร์ไปได้แล้วอะ แล้วกาย่าโอกาย่าขาอ่อนแล้วหมดแรงฮะ ทีนี้ ทีนี้ไม่ต้องคิดมากแล้วครับ เล่นช้าฮะ อยู่กัน ยืนกันใกล้ๆครับ แล้วก็ถ่วงมัน ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะถ่วงได้ฮะ กับหกนาทีสุดท้ายครับนำสองลูกก็ถ่วงนะฮะ แล้วแต่ลูกนี้ บริสเปนสันฮะ อ่าฮะครูนั้นใจมาอืมอืมอืมเลบันออกมาได้ฮะ เลบันสาดยาวขึ้นไปฮะ แบลเก็บบอลไม่ได้ เก็บบอลไม่ได้ โรเบิร์ตลากเข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้ คาร์ลโรเบิร์ตฮะ ยิงเข้าไปยังไงก่อนนะจังหวะนี้ โอ้โห นี่ฮะโรเบิร์ต ลากแบบลากแบบไม่มีคนเข้าอ่ะ ลากแบบไม่มีคนเข้าแล้วยิงบอลกระดอนพื้นแล้วข้ามมือเข้าไปเลยฮะ อืม เอาฮะ จะอุดอยู่ไหมครับนัดนี้ฮะ สามแต้มสำคัญครับกับทีมระดับ top five ของลีกครับ และ ฟิซิมงเตะยาวลูกนี้ขึ้นมา ตัดไว้ได้ แล้วยังไงหมดเวลาฮะ โอ้จะหายใจคว่ำครับ สี่ประตูสามครับอืมคริสแอตกินสันครับรับ man of the match ไปฮะ โอ้จากคนที่เกือบ ลั่นแล้วเสียประตูฮะอือหือ นี่ฮะ โอ้เป็นเกมหนึ่งที่สนุกฮะสนุก โอ้นี่ shot on target เขามานะมาชนะเราด้วยนะฮะ นี่ครึ่งหลังเขาโหมหนักเลยฮะ โอ้ ค่า เอ็กซ์ จี สองจุดเจ็ดหนึ่ง ครับ นี่ถ้าเกิดยังเห็นกันเมื่อตอนต้น ต้นครึ่งหลังฮะเรายังต่อบอลนำเขาอยู่เลยฮะ นี่ฮะ โอ้ ชนะ มาได้ครับ อืม เล่กลใดไม่รู้แต่ชนะคือชนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหแต่อันดับยังไม่ขยับฮะ ยังอยู่กันที่เดิมฮะ โอ้ แซมโรเบิร์ตพัก สองถึงสาม วันครับ และ นี่ฮะ พระเอกของงานฮะ กัปตันคริสครับคิดแอตกินสันฮะ วินดาวลิง เป็นกองกลาง อายุสิบแปด ไหน เอามาซ้อมดูซิ เออ จอแดนคุก อับดุลล่า ครับ ประเด็นคือตอนนี้เรามีตังค์หรือยังฮะ ต่อให้เป็นเด็กสิบแปด ไม่มีตังค์เขาก็ไม่มานะฮะ ไปดู เนวิทเนสเซอรี่ก่อนฮะ ยังมองไม่เห็นค่าอะไรฮะ ไทคราฟ หน้าแข้งแตกอะหรือว่าอะไรเจ็บหน้าแข้งอะไรประมาณนี้ฮะ เอาละฮะ ปีใหม่นี้จะเป็นปีของเราหรือเปล่าฮะ โอ้ไข้หวัดใหญ่เลยไงเนี่ย สองอาทิตย์ครับ อืมรักษาอยู่ที่ที่นี่เลยฮะ อืมพอถามว่าเป็นปีของหรือเปล่าในไข้โชว์เลยฮะหนึ่งคน อ่าโอเคครับ ก็นัดต่อไปฮะเราจะไปเจอ เอ่อ อะไรนะโค โคซันแอชตันนะ ผลงานเก่าของของเราในการเจอทีมนี้ ก็ คือเราชนะเราเปิดบ้านชนะมา หนึ่งศูนย์ ครับ นัดต่อไปเราจะไปเยือนฮะ นัดนั้นเป็นไงนะ ผมก็ลืมละ โอ้ นัดนั้น เลบานเซฟ เซฟหนักมากฮะ เซฟจนได้ เจ็ดจุดห้า ครับ โอ้ โอเค และชนะด้วยจุดโทษอะ โอเคครับ อ่า ก็ สำหรับเพื่อนๆฮะ จะมีคำแนะนำคำติชม อ่า อะไรฮะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะ สวัสดีครับ